เสียงเพลงพี่น้อง อ่า ปิดใหม่เนาะเมื่อกี้เสียงเพลงแทรกเข้ามา รถเพิ่นนั่นประกาศหยังดอกพี่น้อง ทักทายผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้เด้อจ้า ทักทายได้นะคะ ให้กำลังใจกันจ้าพี่น้อง อ่าไปเรื่อยๆจ้าไปไปเรื่อยๆเนาะ การเชื่อมต่อช้า สวัสดีค่ะ พอดีว่าเย็นนี้จะขึ้นสามโมงก็เลยออกมาก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ อ่าทักทายเข้ามาได้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ให้กำลังใจกันยังเนาะยังเสาได้ยังกินเนาะ ทักทายเด้อจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาไวนิดนึงเนาะขอสีมิโมเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษค่ะ ทยอยลบคลิปไปเรื่อยๆจ้า ต้องใช้เวลานะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ก็ต้องมาไลฟ์สะสมนาทีไปเรื่อยๆเนาะ เอาไว้ระหว่างมาไลฟ์สะสมนาทีจ้า สวัสดีค่ะ คุณสังวาน ทักทายได้ อ่าบ่ท่านได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นเวลาอิสระเนาะพี่น้อง ไม่ใช่เวลาทำงานเนาะ ซื้อของให้หมอที่หลังโรงพยาบาล สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายได้นะคะ นิยาหน่อยนะคะสานิยามาสะสมเวลาจ้า สวัสดีค่ะ ได้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษอ่ะทักทายได้นะคะ ช่วงสี่โมงไม่ค่อยสะดวกนะเพื่อนๆนะบางทีก็แบบ ทำงาน ทักทายสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณค่ะ หาทักทายให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ทักทายได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเปง สวัสดีค่ะคุณเปง วันนี้วันยังเนาะยามเช้าได้ยังกินเนาะ ทักทายเด้อจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาไวนิดนึงเนาะขอสิมีหมู่เขามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาใหม่จ้ะเมื่อกี้มาใหม่จ้ะพี่น้องมาใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ ตานะคะ เข้ามาทักทายได้นะคะ นิยาหน่อยนะคะตานิยามาสะสมเวลาจ้า สวัสดีค่ะ จ้ะเวลารถเยอะก็ต้อง ก็ต้องออกมาไลฟ์เนาะ ต้องขยันขยันนิดนึงเนาะอยากผ่านเนาะ ต้องให้แปดโมงเก้าโมงเนาะพี่น้อง อ่าไพ่วางก็แวะมาทักทายกันได้เด้อจ้า ทักทายกันได้นะคะ เมื่อเช้านี่ตื่นเช้านิดนึงเนาะเพราะว่าเตรียมงานแต่เช้าเลยไปธุระเนาะพี่น้องเนาะไปซื้อของเขา การเชื่อมต่อช้า สวัสดีค่ะ อ่านบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ก็เดี๋ยวเจ้าของเข้าเข้ามางี้ เราก็จะไลฟ์ไม่จบเนาะ อ่ากินข้าวยังนอกจากคุณเปงกินข้าวกันได้เด้อจากพี่น้องเนาะให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจกันและกันจากพี่น้อง มาได้นะคะ ทักทายเข้ามาได้จ้า อ่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องว่าท่านครบเนาะ ยังไม่ผ่านนะคะ ยังไม่ผ่าน ช่วงสี่โมงไม่ค่อยสะดวกนะเพื่อนๆนะบางทีก็แบบ ทำงานได้จ้า สวัสดีเน็ตบดีจ้าเมื่อกี้ได้ลงก่อนแล้วขึ้นมาใหม่ สวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะ วันนี้มาได้นะคะ ทักทายเข้ามาได้จ้า อาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องว่าท่านครบเนาะ ยังไม่ผ่านนะคะ ยังไม่ผ่านกำลังทยอยแก่เด้อจ้ะมันต้องใส่เวลาเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องใช้เวลาเนาะเราต้องทยอยแก้เนาะ อันเยนิดก็อย่างตรงนี้มันเป็นเวลาที่ไม่ค่อยสะดวกมันเป็นเวลาที่ทำงานไงก็เลย ก็มาคิดดูแล้วบางทีหมอเขาก็จะเข้ามาช่วงที่เราไลฟ์อะไรประมาณนี้ กินข้าวกันหรือยังเนาะจากที่ เพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ดีนะคะยายนิดขอขอบคุณมากๆจ้าที่มามาดูย้อนหลังเนาะ ให้คำ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะภาษาอังกฤษเนาะอ่านมาอย่างเนาะพี่น้องอ่านทักทายได้นะคะแต่ต่อไปอาจจะเปลี่ยนเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายได้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะให้มาทักทายได้นะคะ ขึ้นไม้จ้ะพี่น้องเมื่อกี้ขึ้นนั่น เน็ตบดีเลยลงไม้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเลยขึ้นมาใหม่ ก็มาทักทายได้นะคะ ก็มาทักทายได้นะคะ ตรงนี้มันเป็นเวลาที่ไม่ค่อยสะดวกมันเป็นเวลาที่ทำงานไงก็เลย ก็มาคิดดูแล้วบางทีหมอเขาก็จะเข้ามาช่วงที่เราไลฟ์อะไรประมาณนี้แปดโมงเก้าโมงเนาะพี่น้อง อาไพ่วางก็แวะมาทักทายกันได้เด้อจ้า ทักทายกันได้นะคะ ทยอยลบคลิปไปเรื่อยๆจ้าต้องใช้เวลานะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ข้าวหรือยังคะ สวัสดีค่ะ คุณเป่งทำอะไรอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายกันเนาะ เข้ามาด้วยจ้า วันนี้มาไลฟ์ไวหน่อย เพราะว่าไลฟ์สี่โมงแล้วแบบว่าหมอเข้ามาไวเนาะตอนนี้ไม่มีเวลาเลยเป่งทำอะไรอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายกันเนาะ เข้ามาด้วยจ้าเขาหรือยังนอกจากพี่น้องเอาเวลาของเราดีกว่าเนาะเราเอาเวลาที่ทำงานนะไปไลฟ์มันก็ ไม่ค่อยสะดวกจ้ะไหนจะเดินทำงานสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่แวะทักทายกันจ้า กำลังชมค่ะสวัสดีนะคะ ทักทายเข้ามาหรือยังคะ สวัสดีค่ะ คุณสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณค่ะ หาทักทายให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ทักทายได้นะคะ ยังเนาะยามเช้าได้หยังกินเนาะ ทักทายเด้อจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาไวนิดนึงเนาะกสิมีหมู่เขามาว่านเนี่ย ไปลบคลิปประมาณ ห้าคลิปหรือหกคลิปนั่นแหละ น่าลดลงมาพันสองอ่ะ เมื่อวานน่ะ ซื้อของให้หมอที่หลังโรงพยาบาล สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายได้นะคะ เยนิดมาไวหน่อยเนาะวันนี้ปกติก็จะมาสี่โมงเช้า แต่ทีนี้อ่าเยนิดมาไว มาไวเพราะว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเป่งอ่าช่วงสี่โมง เข้ามาด้วยจ้าพี่น้องให้กำลังใจกันจ้า เข้ามาด้วยจ้าพี่น้องให้กำลังใจกันจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้เด้อจ้าให้กำลังใจกันพี่น้อง ผมข่อยคืองอกหลายพี่น้องมันไปด้วยอะไรไปด้วยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยจะสะดวก